ดี เอ็น เอ คือใช่ อแมนด้า อนันดา ขึ้นแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์แม็คยีน ยีนอันดับหนึ่งของไทย ก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบ ได้อย่างปัวปังสำหรับแม็คยีน ยีนอันดับหนึ่งของไทย ผู้นำตลาดยีน all gen ล่าสุดดึงสองซุปตาร์ที่มี ดี เอ็น เอ ของแม็คยีนเหลือล้น อย่างอแมนดา ชาลิสา อับดัม และอนันดา เอเวอริงแฮม ขึ้นแทนแบรนด์แอมบาสเดอร์ เป็นตัวแทนถ่ายทอดคอนเซปต์หลักของแม็คยีนที่ว่า My Mac My Way ชีวิตเต็มแม็กตอกย้ำถึงความเป็นแบรนด์ยีนอันดับหนึ่งของเมืองไทยค่ะ ทั้งนี้อแมนดาและอนันดาต่างก็เป็นซุปตาสาวที่มี ดี เอ็น เอ ของแม็คยีนเต็มตัว ทั้งคาแรคเตอร์ ไลฟ์สไตล์ และ mindset ในการใช้ชีวิตในแบบฉบับของตนเอง แม็คยีนเล็งเห็นแล้วว่าทั้งคู่สามารถเป็นตัวแทนสื่อสารให้กับคนทุกเจนได้ค่ะ
พูดถึงคอลเลคชันนี้จ้า
<laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของ Mac Jeans นะคะ All Gen ก็จะมีจะมีความวัยรุ่นเข้ามาหน่อยก็จะก็คือทุกรุ่นทุกวัยสามารถใส่ได้ แล้วก็เอาจริงๆก็ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Mac Jeans เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เห็นมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเข้าห้างไหนจำได้เลยมีอยู่ห้างหนึ่งเด็กภูเก็ตใช่ไหมคะ
ฮะ
เป็นเด็กภูเก็ตมีอยู่ห้างเดินเข้าไปเห็น
ติเออ
Mac Mac Jeans ทุกวันก็เลยเออดีใจค่ะที่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
อ่าด้วยความที่อนันดาเราเป็นรุ่นพี่มาก่อน
ครับ
เราอยู่กับยีนมานานด้วย
รับอ่ารับน้องยังไงบ้าง
สองปีสองปีดีแล้วจะได้ไม่เหงา
อ่า
มีผู้หญิงเข้ามาแบบช่วยเพราะ Product เขามันไม่ได้แค่ผู้ชายอย่างเดียวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
all gen อยู่แล้ว แล้วก็ คือ จะก็จริงฮะก็คือถ้าดูใน
อ่า
ad เนี่ยมันก็มี all gen จริงๆฮะผมก็เป็นรุ่นพี่ไปแต่ว่า ผม ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี่แหละคือจีนมันก็เป็นสิ่งที่คลาสสิกอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็ก็ในในแคมเปญตัวใหม่เนี่ย คืออ่ะถ้าถ้าตอนปีแรกๆเนี่ยแคมเปญมันจะ conservative หน่อยมันจะขายความเป็นแบบความคลาสสิกของยีน
อ่าฮะ
แต่คราวนี้เราอยากขายว่ามัน all gen มันวัยรุ่นก็ได้ มันจะ gen ไหนก็ได้ เราจะ mix match ยังไงก็ได้ ก็เลยถ้าสังเกตจากตัวแคมเปญเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็จะมีคนหลายวัย
อืม
รวมทั้งความ fashion forward มากขึ้น มีความแฟชั่นมากขึ้นนะ
ดีไซน์ของคอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างอะฮะในฐานะเราก็คือมือหนึ่งเรื่องยีนอยู่แล้ว
ก็คือถ้าถ้า คอลเลกชันใหม่เนี่ยคือผมว่ามันก็มีความตรงกับเทรนด์ สมัยนี้แต่มันก็พูดยากนะ
อืม
เพราะว่าเทรนด์มันก็จะวนไปเรื่อยๆ ยีนมันก็อยู่ตลอดใช่ไหมฮะ แต่ว่า อย่างในคอลเลกชันนี้เนี่ยคือมันก็จะมีทรงเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบพวกทรง baggy
อืม
ซึ่งอันนี้ผมชอบส่วนตัวเพราะมันยุคผมไง ผมเด็กยุคเก้า
อ่า
เก้าศูนย์ใช่ไหมมันก็คือเป็นแบบกลับไปสู่ยุคแบบ grungy ความเป็นแบบสเก็ตความเป็น
อืม
street หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยจะจะชอบมากเป็นพิเศษนะ
อืมอ่าแล้วของด้า
ก็อย่างสไตล์ผู้หญิงอย่างได้
เป็นยังไงบ้างกับ ผู้หญิงกับยีนผู้หญิงกับยีน
โอ้ส่วนตัวชอบอยู่แล้วค่ะ ใส่จนเพื่อนแล้วก็ผู้จัดการแซวว่าทั้งตู้มีแต่ยีนใช่ไหม ก็เลย ก็ส่วนตัวชอบอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนตัวที่ด้าใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น skirt ที่ข้างหน้ามันจะเป็นกระโปรง ข้างหลังเป็นกางเกง ซึ่งด้าก็มองว่ามันเหมาะ มันเหมาะกับผู้หญิงยุคใหม่มากๆเลย ที่อาจจะอยากมีความ feminine แต่ว่าก็อยากได้ความคล่องแคล่วในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็จะมีแบบเป็น
อืม
baggy ด้วย แล้วก็มีเป็นแบบ tight ก็เรียกได้ว่าครบเลยค่ะ
อืมจริงๆเราเวลาเราเลือกยีนให้ match กับผู้หญิงอย่างเรายังไงบ้าง
เออกับตัวเอง มีวิธีไหมมี trick อะไรอย่างเงี้ย
trick เหรอคะเอาด้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมี trick เท่าไหร่ แต่แค่พอลองแล้วดูในกระจกรู้สึกว่ามั่นใจแค่นั้นเองเลยค่ะ ใส่อะไรที่เรารู้สึกว่ามั่นใจ มันจะทำให้เราพร้อมที่จะเดินเดินหน้าในวันนั้น พร้อมสู้กับวันนั้น
อืมก็คือเป็นผู้หญิงเท่ๆ
อ่า
ใช
อื่ม
เราเป็นผู้หญิงเท่อยู่แล้ว
อ่า
อ่า
อยากอยาก
อ่ะอย่างพี่อนันดาเป็นไงบ้างร่วมงานมาสองปีแล้วกับแม็กยีน
เนี่ย
ก็ดีเลยฮะ เพราะว่าอย่างที่ก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ว่าแบบไอไอ relationship ที่ผมมีกับ แม็คยีน มันออร์แกนิกอะมันไม่ได้ต้องฝืน มันก็ reflect ความเป็นตัวผมค่อนข้างแบบได้ตรงมาก เพราะว่าเขาก็ไม่ได้จะมาเปลี่ยนอะไรผมนะ เขาก็เอาความเป็นตัวผมแล้วก็มา match กับ ดี เอ็น เอ ของ แม็คยีน มันก็เลยแบบ เออดีใจ ดีใจที่หาแบบ partner ที่เราร่วมงานอย่างนี้ได้เพราะว่าบางทีก็ยอมรับอะว่า
อืม
product บาง product มันก็อาจจะฝืนหน่อยอะไรเงี้ยถ้าถ้าเราจะมาบอกว่าแบบมันดีมาก
อ่า
เราอยากให้คุณแบบซื้อแบบอยากให้คุณลองไปใช้เนี่ยคือ ก็ยอมรับบางทีมันก็ฝืนนะมันก็แบบมันก็ไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นแค่งานเฉยๆ แต่คราวนี้มันก็มีอันนี้มันก็แบบมีความเป็นตัวตนผมสูงอะไรเงี้ยฮะ
อืมอย่างนี้พอร่วมงานมากๆคืออยากดีไซน์เป็นรุ่นตัวเองเลยไหม
เออรุ่นของตัวเอง
ก็ผมมีคอลเลกชันที่ทำกับเขาไปเป็นอนันดา
อ๋อ
X เอ้ย แม็คยีน X อนันดาก็ผมก็เอา influence ของแบบพวกยันต์พวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำเป็นเสื้อผ้าถ้าไปดูในร้านยังขายอยู่ฮะ
ยันใช่เป็นเสือ
ขายดีอยู่ด้วยนะฮะ
อ่าเอาโปรโมทด้วย
อ่ายังมีอยู่ยังมีอยู่
เออยอดขายดี
มันมันก็เป็นแบบ เป็นคอลเลกชันที่เหมือนแบบ เราไม่ได้แบบเล่นเป็นยันต์จริงๆหรอกเพราะว่ามันมัน
อืม
แฟชั่นอะเนาะ
เคลมไม่ได้อยู่แล้วมันมันมันคือเราเอาแค่ลวดลายมาเป็น
อ่า
inspiration แล้วก็มาทำเป็นแบบ
แฟชั่น
feel ของผม ผมก็อยากให้คุณแบบใส่แล้วแบบเออเสื้อผ้าสวยนะ แต่ว่าในเวลาเดียวกันคือแบบโปรโมทความเป็นคนดีฮะ
การผี
อันนั้นนะอันนั้นถ้าอยากมีสักคอลเลคชันไหมฮะ
ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตก็ก็อยากมีนะคะ เออเดี๋ยวค่อยถามถามพี่อนันดาว่าต้อง process ยังไง
อ่
อ๋อปรึกษา
อะไรยัง
า
รุ่นพี่
ไงปรึกษาปรึกษาปรึกษา
โอ้ยแต่แต่จริงๆแต่จริงๆเขาคุยไม่ยากเลยนะ เพราะว่าตอนตอนผมคุยกับเขาผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเขารับแบบไอเดียผมไปแบบเต็มๆเลย
ใช่ไหมคะ
อืม
คือตอนแรกเราคิดว่าเป็นแบบอาจจะมีแค่โลโก้นิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่เขาร่วมเขาร่วมทำกับเราจริงๆเขาแบบเขา
ไม่เลย
take แบบความคิดเห็นของเราไปไปใช้ในดีไซน์เขาจริงๆ
อืม
เอาไอเดียหลักๆคือมาพัฒนาเป็นผลิตรูปแบบผลิตภัณฑ์จริงๆเลยใช่ไหม
อืมใช่ใช่ก็คือใครสนใจก็ลองไปดูฮะ
อ่าฮะ
ไอ้ Mac X Ananda นี่ยังขายอยู่ฮะและตัวตนผมเลยนะนะ
อ่ะให้พี่น้องตัวอฝากกับผลิตภัณฑ์แม็กยีน
แม็กจีน ออนเซนกับ
อ่ายังไงก็ฝาก Mac Jeans ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าด้าเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยก็ต้องต้องมียีนอยู่ในในตู้เสื้อผ้าอยู่แล้วเนาะก็กับคอลเลกชันใหม่นี้ก็จะเห็นความหลากหลายมากขึ้น สามารถใส่ได้ในทุกโอกาสทุกสถานการณ์ยังไงก็ฝากเข้าไปดูไปลองดูนะคะ ตัวไหนใส่แล้วมั่นใจก็จัดไปเลยค่ะ
ที่แม็ก
อ๋อให้ผมฝากด้วยเหรอ
ฝากด้วยฝากด้วย
ใช่อ้าว
ผม happy มากเลยนะเขา
เราเป็นรุ่นพี่
อ่าได้ปีนี้มาปีนี้
มาเนี่ยเขาแบบ
อ่าแต่
เขา
มาช่วย
เราเป็นรุ่นเออ
เชี่ยวเขาเชี่ยวมากเลยนะ
มาช่วยพูดมาช่วยพูดใช่ไหม
อ้าวเราก็ต้องเชื่อกว่าเขาสิ
เชี่ยวคมคมแล้วแบบ ผมเป็นคนพูดไปเรื่อยอ่ะเนี่ยเขาแบบโอ้โหแบบ เดี๋ยววันหลังเริ่มที่ผมแล้วจบที่เขาดีกว่านะ
อ่ะอันนี้จบที่เรา
คือ <laughs> ก็ฝากด้วยแล้วกันฮะ Mac Jeans อ่า All Gen นะครับ เพราะว่า ผมก็อย่างว่าเนี่ย ทุกคนต้องมียีนส์แล้วก็ยีนมันก็ไม่เคย แบบ out of trend อยู่แล้วยีนส์มันคือสิ่งที่คลาสสิกมันก็เป็นสิ่งที่มันจะ reflect ตัวตัวตนของเราได้นะฮะ มันก็เริ่มที่ตัวคุณแหละครับ คุณลองไปแบบ mix and match เองได้ แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องแฟชั่นเทรนด์เพราะยีนมันแบบ in trend อยู่เสมอไปฮะ